สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ก็เดี๋ยวมาพบกับอาเจกอีกแล้วนะครับ ในวันทำงานนะครับ ก็ พอดีวันนี้ก็ไปได้อาวุธมาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นพลาสติกโง่ๆนะครับ ที่เรียกว่าแว่นตานะครับ <laughs> ปีนี้ยังต้องใช้ <laughs> ยอมใช้เวลาทำงานนะครับ ก็ ผมลองแล้วเดี๋ยวจะงานนี้น่าจะเป็นงานแรกที่ผมใส่แว่นแทงนะครับ น่าจะช่วย ให้มัน สายตาไม่ล้านะครับ เพราะว่า มันเพ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมครับ วันนี้น่าจะเป็นงานเดินเส้นของหลัง น้องอ้นนะครับผมเดี๋ยวรอรับชมนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มอ้นนะครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่ออ้นนะครับ ชื่อเฟซชื่อใบต้มมาแล้วครับ
อายุ
อายุ19ครับ
สถานะทางหัวใจ
เจ็บจีครับ
เอาชัดเจนกว่านี้
เพิ่งเลิกกันครับ
เพิ่งเลิกกัน แปลว่า
โอเคครับ
โสดเด้แปลว่าโสด
โสดโสดโสด
แปลว่าโสด วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเดินเส้นครับ
ไหนขอดูข้างหลังหน่อย เดี๋ยวเป็นงานต่อนะครับ น้องก็ทำเส้นต่อไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นงาน freehand นะครับ freehand นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมไว้ใจเจกนะครับ เพราะว่าเป็นลูกเพื่อนเจกเองนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะทำลายกางเกงครับ ลายกางเกง ไม่ใช่กางเกงด้วย เป็นโจกระเบน ไม่ต้องหนานะครับ เดี๋ยวอัดเงาเข้าไปแล้วมันเป็นลายผ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆครับ ก็เดี๋ยวทีนี้พอนั่นเราใส่ดอกเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าดอกมัน พอใส่ดอกเข้าไปมันจะเป็นนี้ครับ ผิดอ่ะใช่ป่ะ
เดี๋ยวเจอน้องหนู ลืมกุญแจ
พออัดแล้วมันจะประมาณนี้นะ พอมันต่อกันแล้วมันก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวนี้เราทำให้ดูดอกเดียวก่อน นะเผื่อบางคนดูอยู่ก็สงสัยนะครับว่ายังไง ว่าไงเมฆ
เดี๋ยวมานะพี่อ้นลงไปหาแม่ก่อนแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเมมเต็มนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับรอบนี้ ก้มไป ก้มไปกับโต๊ะเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเบ่งไว้นั่นแหละทำเหมือนมีกล้ามแต่จริงเราผอมอ่ะ <laughs> ได้หลอกตาได้อยู่กล้องอ่ะ ครับเจ็กพาไปชมครับผมนี่ นี่นะครับผลงานวันนี้ก็อัด background ครับผมเนี่ยเข้า background ไปแล้ว นะ ก็เดี๋ยวข้างล่างยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะก็เดี๋ยวเรามารับชมกันรอบหน้านะครับ คลิปนี้ ลากันไปเท่านี้ครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ